ก้าจูเอ้เขียวปีเลยครับเป็นไงครับไม่เห็นมีจับโน่นนะนู้ครับครับ ตัดรอบสักคู่นึงแล้วผมมาให้มีช่องว่างถ่ายรูปก,กันคนระับตัดเดียวนะครับแล้วเดกชายม,มาเดียเ๋ยวยรู้สึกยังไงครับแล้วดูแลแล้วจะดูทาไมล่ะแล้วเดินตรงนี้ไปที่นี่ไม่ได้ยังไม่กลัวเลยไม่ต้องกลัว แบ่ไปไดเลยนะครับแล้วก็แบ่งตัมระยะเวลาเพื่อนนะ่อบเที่ยวบ้างก็เป็นตันเวลาไันะอาจด้เขกามาทุกคน